นูบหมาน้อยระดับนูบ ไอ้ฉันอยู่ไหนอะ เกมว่า อุ้ย แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็ด้วย โอเคไปต่อ โปรจ้า โย โยโยโย โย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  โย หมาน้อยระดับโปร แข็งแกร่งกว่าเดิม10 เท่า ย่า ให้มันรับตัวเนี่ย ย่า ฮัลโหล easy มากเลย หมาน้อยระดับแฮกโปร ซุปเปอร์โปร อันนี้ก็จบ ไม่มีเท่านี้ นะ